สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะช่อง Venus Tarot ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการดูดวง Pick a card นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดวง Pick a card เนี่ยนะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยกว้างโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ วันนี้เราจะมาทำในหัวข้อการเงินโชคลาภนะคะ การเงินโชคลาภนะคะของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ ระหว่างเดือนที่ท่านดูถึงสิ้นปีเลยนะคะ ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ดูถึงสิ้นปีธันวานะคะ สิ้นปีธันวาสองห้าหกสี่เลยนะคะ การเงินโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่นะคะสามกองสามสีนะคะ เช่นเคยนะคะ เลือกสีที่ชอบแล้วกันเนาะดูนะคะสามสีนะคะ แล้วชอบสีไหนก็เลือกไว้ในใจแล้วไปดูคำตอบกันนะคะ มีสีส้ม สีเขียวแล้วก็ชมพูค่ะ ให้เวลา ห้า วินาทีในการเลือกไพ่ไปเลยค่ะ ค่ะ เลือกได้แล้วเรามาดูคำตอบกันนะคะ ดูกองที่หนึ่งสีส้มก่อนแล้วกันนะคะ สีส้ม ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เลือกสีส้มเนาะ การเงินโชคลาภของคุณนะคะ จะมีไหมจะเป็นอย่างไรใน ช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ดูจนถึงสิ้นปีนะคะ หกสี่นี้นะคะ ต้องบอกว่านะคะ บางคนอาจจะตกงานอยู่นะคะ บางคน เสี่ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงวดไหนๆก็ เหมือนกับจะได้แต่ก็ไม่ได้ ได้น้อย แต่ก็บางคนได้ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอยู่ในช่วงจังหวะที่ดวงของคุณเนี่ยเด่นในเรื่องของการงานนะคะ การงานเพราะฉะนั้นโชคลาภมันจะมาเกี่ยวกับการงาน พอมีงานแล้วก็จะมีเงินเข้ามานะคะ จากคนที่ตกงานนะคะ ถ้าเลือกกองนี้ก็จะได้งานนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้ว ก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการเดินทางนะคะ ในสายงานหรือได้เงินเพิ่มนั่นเองนะคะ ก็เป็นโชคลาภอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่มันจะมากับการงานนะคะ หรือใครที่จะซื้อจะขายนะคะ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ดีแล้วก็จะสมหวังนะคะ ก็คือนะคะ การเงินนะคะจะมาจากการงานแล้วก็มาจากการซื้อซื้อมาขายไปหรือเป็นนายหน้าต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ จะโดดเด่นนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ แต่การเสี่ยง ถามว่ามีไหมนะคะโชคลาภมีพอได้ลุ้นนะคะต้องบอกงี้เพราะว่าดวงของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อยๆจะดีขึ้นนะคะแต่อาจจะไม่โดดเด่นในช่วงจังหวะที่เดือนกันยายนนี้จะไปโดดเด่นในสิ้นปีนะคะบางคนอาจจะได้ เงินเก่าๆนะคะในช่วงจังหวะ ปลายพฤศจิกาหรือต้นธันวานะคะหรือปลายเดือนธันวานั่นเองนะคะก็ถือว่าโดยรวมสามเดือนนี้นะคะของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่นนะคะจะค่อยๆมีโชคลาภจะค่อยๆมีเงินไหลเข้ามานะคะก็ถือว่าโดดเด่นเนาะบางคนอาจจะได้จับเงินแสนเงินล้านเลยทีเดียวนะคะถ้าใครอยากจะขายที่ขายบ้านขายรถช่วงนี้ประกาศขายได้เลยนะคะสามเดือนนี้จะได้มี เหมือนกับมีคนติดต่อมานะคะบาบาเลยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนนะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะหรือทรัพย์สินใหม่ๆเข้ามาในจังหวะนี้ช่วงนี้นะคะถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวเนาะค่ะสำหรับใครที่เลือกสีส้มก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โชคลาภโดดเด่นนะคะ มาดูกองที่สองกันนะคะ กองที่สองสีเขียวเนาะใครที่เลือกกองสีเขียวเรามาดูกันว่าคุณ การเงินโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรนะคะมีโชคลาภไหมนะคะ สำหรับกองนี้นะคะบางคนอาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะหรือ เป็นเป็นอะไรที่แบบ อยากมีนะคะอยากมีเงินเยอะๆอยากมีเงินก้อนบางคนตกงานก็อยากได้งานนะคะถ้าใครไปขอไว้ก็จะได้แต่ถ้าใครที่ยังไม่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเอ่อเหมือนกับ เราต้องไปขอเอาอะนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของเอ่อกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระในบ้านเนี่ยพ่อแม่อะไรเงี้ยนะก็ได้เนาะแล้วก็มันมันเหมือนกับลักษณะที่เหมือนเอ่อมันมีอะไรที่ติดขัดอยู่นะคะในไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือโชคลาภนะคะดวงเปิดแต่มันไม่เปิดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงของคุณถามว่าโดดเด่นไหมก็ในเรื่องของการการเงินเนี่ยนะคะมันจะเป็นอะไรที่หามันเป็นอะไรที่เงินร้อนนะคะถามมาว่าไม่ลำบากหรอกนะคะใครที่เลือกกองนี้สามารถหมุนเงินได้สามารถหาเงินมาได้แต่มันเก็บไม่ได้เนาะพอเข้ามาปุ๊บก็อ่ะมีรายจ่ายปั๊บเลยทีเดียวบางครั้งอาจจะไม่ คาดฝันไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะมีนะคะแต่มันก็เหมือนกับเหมือนรู้ว่าเรามีเงินอะไรเงี้ยมันก็จะมีรายจ่ายเข้ามาแบบไม่คาดคิดหรือมันเป็นในลักษณะของ ปฏิเสธไม่ได้ต้องจ่ายเหมือนภาระหรืออะไรที่ต้องทำต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครว่างงานอยู่นะคะอยากได้งานนะคะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะหรือขอถ้าใครที่ บ้านใครอะนะคะที่มีศาลพระภูมิหรือทำ เจ้าที่เจ้าทางนะคะให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเจ้าที่เจ้าทางนะคะที่บ้านคุณนั่นแหละนะคะขอพรท่านนะคะให้ได้งานโดยเร็วนะคะก็อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นัดสัมภาษณ์เนาะหรือใครที่อยากจะได้ โชคลาภนะคะในเรื่องของการเงินการเสี่ยงต่างๆก็ไปขอพรได้นะคะสิ่งไหนที่คุณคิดว่า เอ่อเหมือนกับคุณนับถือนะคะโดยเฉพาะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศชายนะคะจะให้โชคลาภในเรื่องของการเงินเนาะนึกนะคะคุณจะนึกออกเองแหละนะคะคุณจะมีเซนส์เองว่าควรไปขอพรกับกับใครนะคะเพราะคุณเคยขอได้นะคะนึกนึกถึงคนเอ่อครั้งที่คุณเคยขอได้ในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภต่างๆนะคะให้ไปขอกับท่านนะคะท่านจะให้โชคในเรื่องของการเงินและโชคลาภบางคนอาจจะได้โชคในเรื่องของการงานเข้ามาก็ได้นะคะบางคนเนี่ยนะคะเดือดร้อนมากๆในช่วงจังหวะนี้นะคะไม่มีเงินไม่มีงานนะคะตกงานอยู่อะไรเงี้ยก็จะมีในเรื่องของการเสี่ยงนะคะนิดๆหน่อยเข้ามาช่วยหรือ มีคนเข้ามาช่วยโดยกระทันหันนะคะบางคนอาจจะมีคนถามให้ยืมตังอะไรเงี้ยนะคะแต่จะเป็นตังที่ ไม่ได้จำนวนมากนะคะแต่ก็สามารถช่วยท่านได้เนาะในจังหวะที่แย่นะคะหรือลำบากแต่ถ้าใครชีวิตที่โดดเด่นดีอยู่แล้วช่วงนี้นะคะให้ไปทำบุญนะคะเสริมดวงหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท่านนับถือไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือ พ่อแม่ก็ได้นะคะหรือพระพระในบ้านนะเนาะหรือทำบุญกับวัดหรือขอพรจากพระอะไรเงี้ยหรือ เอ่อเหมือนกับ เทพต่างๆที่เป็นเพศชายนะคะ ให้โชคได้นะคะในช่วงนี้ค่ะยังไงก็ลองดูเนาะไม่เสียหายนะคะใครที่เชื่อในเรื่องของเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะช่วยได้เช่นกันนะคะก็ถือว่าดวงของคุณจะไปในทิศทางที่ดีนะคะจะมีอะไรแบบฟุกๆกระทันหันใครที่เอ่อเหมือนกับไม่ไม่เคยถูกหวยเลยนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกในปลายปลายเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของเอ่อสิบหกกันยาหรือสิบ สิบหกตุลาอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในช่วงกลางๆนะคะหรือปลาย ปลายเดือนนะคะแต่ต้นเดือนอาจจะได้แต่มันได้นิดหน่อยนะคะประมาณนี้เนาะก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินนะคะคุณคุณจะใช้เงินแบบบางครั้งอาจจะไม่คิดเพราะว่าหามาหามาบางคนหาเงินได้ง่ายก็อาจจะจ่ายง่ายเช่นกันเพราะฉะนั้นอาจจะมีเงินขาดมือได้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่เอ่อเหมือนกับบางครั้งอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เก็บเงินนะคะเพราะว่ามีมาก็จ่ายออกไปจะประมาณนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะดวงนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือขอให้ท่านขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือสิ่งที่ท่านนับถือเนาะค่ะมาดูกองที่สามนะคะ ใครที่เลือกกองที่สาม สีชมพูนะคะเรามาดูกันนะคะว่าการเงินโชคลาภของคุณเด่นไหมนะคะจะเป็นอย่างไรในช่วงจังหวะนี้นะคะตั้งแต่วันที่ดูกันยายนถึงธันวาคมนะคะ สำหรับกองนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ได้งานได้เงินหรือได้โชคลาภจากทางไกลนะคะ บางคนอาจจะ เป็นลักษณะของมีคู่ต่างชาติคู่ทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ คนไม่มาแต่โอนไวประมาณนี้นะคะ หรือใครที่โสดนะคะ เข้ามาดูกองนี้อาจจะเจอสายเปย์นะคะ เข้ามาเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ หรือใครที่รอคอยเงินไว้ที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังไม่ได้ แต่ช่วงเนี้ยสามเดือนเนี้ยได้แน่นอนนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ แล้วก็เป็นจังหวะที่เหมือนกับคุณ เครียดนะคะในเรื่องของการเงิน เพราะว่ารายจ่ายเยอะแยะรออยู่ภาระผ่อนบ้านผ่อนรถหรือเอ่อ เอ่อเหมือนกับต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเครียดนิดนึงแต่คุณก็ไม่ต้องกังวลใจ คุณสามารถผ่านมันไปได้ เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ บางคนอะทำงานอยู่นะคะ อย่างหนึ่งก็อยากทำงานหาเงินเสริมหาเงินทางอื่นมา คุณจะมีเกณฑ์ได้งานเสริมงานรายได้ยิบย่อยนะคะ เข้ามาช่วยในจังหวะที่คุณมีรายจ่ายเยอะนะคะ รายรับมาทางหนึ่งไม่พอคุณก็อาจจะหาได้อีกทางหนึ่งเข้ามาช่วย ถือว่าโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ ได้เงินเข้ามาใหม่ๆ ได้เงินเพิ่มนะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภพอได้ลุ้นเนาะ แต่อาจจะไม่โดดเด่นมากนะคะ โชคลาภมาจากการงาน การทำงานของคุณมากกว่า อย่างเช่นใครที่ทำเกี่ยวกับค้าขายหรือในหน้า หรือมีออเดอร์อะไรเงี้ยเข้ามาคุณจะได้แบบฟลุกๆ ได้เป็นก้อนเป็นเป็นแบบเงินก้อนใหญ่อะนะคะ เหมือนมีออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามานะเนี่ยนะคะ คือโชคลาภของคุณ แต่การเสี่ยงซื้อหวยเรียงเบอร์อะไรเงี้ย มันจะอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะ แต่โชคลาภของคุณจะได้แบบ ฟลุกๆจากการงานที่เกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเอง หรือการที่คุณรอคอยเงินอยู่จากการขายทรัพย์สินหรือเอ่อเหมือนกับเงินเก่าๆอย่างนี้ก็อาจจะกลับมาได้เช่นกัน ก็ถือว่ากองนี้โดดเด่นเช่นกันนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แย่เสียทีเดียว แต่เป็นลักษณะของคุณต้องขยัน คุณต้องสู้นะคะ บางคนเนี่ยตกงานอยู่อย่าเพิ่งท้อนะคะ ให้หาให้ ให้รีบหานะคะ ในช่วงสามเดือนเนี้ยคุณมีเกณฑ์ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลใจเนาะ บางคนกุ้มใจคิดมาก คิดนู่นนี่นั่นว่าจะไม่มีงานทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ คุณมีงานแน่นอน คุณจะมีข่าวได้งานหรือได้งานในช่วงตุลาพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะคะ แต่กันยากันยายนเนี้ยอาจจะเป็นจังหวะที่คุณต้องรอนิดนึงนะคะ สำหรับกองนี้ถ้าใครรองานอยู่หรือการเงินรอเงินอยู่นะคะ จะได้ในช่วงตุลาหรือพฤศจิกายนนะคะ สำหรับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ จะได้ทำคลิปออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ